เดี๋ยวพามาดูกะเพราที่บ้านนะครับ เยอะครับ มันเป็นกะเพรา ก้านสีม่วงนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรา ไปทำเมนูทานกันครับ มันจะหอมนะครับ เด็ดไปเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปเตรียมของก่อนครับ เดี๋ยวพามาดูนี่ครับ นี่ พริกต้นนี้ดก แบบนี้เผ็ด หอมครับ นี่กะเพราเราเตรียมไว้แล้ว เตรียมของเรียบร้อยแล้วครับ กะเพรา เก็บเองจากข้างบ้านเมื่อกี้ครับ มีเนื้อชิ้นนะครับวันนี้ผมหั่นเป็นชิ้นเอา พริกแกงครับข้างล่างเป็นดีปีกับพริกไทยครับ โขลกเพิ่มเข้าไปครับเพื่อความหอมเผ็ดร้อนครับ เดี๋ยวเรามาดาวไข่ก่อนนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่ไปเลยครับ เอาสุกประมาณนี้พอครับ ต่อไปตามด้วยพริกแกงและเครื่องที่เราโขลกไว้เลยนะครับ ตามด้วยเนื้อครับ เยอะพอสมควรนะประมาณ2 ขีด 3 ขีดได้ครับ หอมมากครับเพื่อน น้ำปลานะครับ ซอสฝาเขียวนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะตัดน้ำตาลด้วยครับ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ มาลองชิมกันเลยครับ อร่อยแล้วเพื่อน เผ็ดร้อนมาก เนื้อ เป็นเนื้อที่แบบมีมันแทรกครับ เคี้ยวมันนุ่มครับ โห ร้อนเผ็ด ตามด้วย พริกที่เราหั่นไว้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วย ใบกะเพราแล้วครับ ครับปิดไฟได้เลยครับ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟในจานกัน โอ้ยสีสันน่าทานมากเลย รสชาติเนี่ย เผ็ดร้อน หิวข้าวแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ หอมมากครับ หิวข้าวแล้วผมไปครับเดี๋ยวไปทานข้าวกันครับ ไข่ที่เราดาวไว้ครับ ผมชอบสุกประมาณนี้ครับ หั่นพริกเลยครับ ตามด้วย หอม ผมใส่กระเทียมไปด้วยนะครับ ชอบเวลาเคี้ยวนะอร่อย ผงชูรสนิดนึงครับ บีบมะนาวครับ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับ ไปครับหิวข้าวแล้วครับ เมนูนี้มันต้องกินคู่กันครับ เรียบร้อยแล้วจ้าพริกน้ำปลาเรานะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมี ผัดเผ็ดเนื้อใบกะเพรานะครับ เพิ่มไข่ดาว พริกเนี่ย ผมชอบหั่นแบบนี้นะครับแบบมันเป็นเม็ด แบบเคี้ยวสะใจแล้วมันหอมกับพริกอันนี้ครับ เผ็ด แบบเยิ้มๆแบบหิวข้าว พริกน้ำปลาผมใส่กระเทียมด้วยนะครับหอมแล้วก็กระเทียม น้ำปลานิดนึงครับ จริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ มาลองชิมแกงเนื้อแล้วครับ เป็นเนื้อชิ้นแบบที่มันมีมันแทรกครับ เวลาเคี้ยวมันจะนุ่มครับ พริกแกง ป้าตำไว้เองครับ แล้วผมเพิ่ม ดีปลีพริกไทยดำอีกมันจะมีความหอมและเผ็ดร้อนครับโห ลองทำทานดูครับเมนูนี้ไม่ยากมาก แต่อร่อย ไปครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ